พักเที่ยงออกไปหาอะไรกินต่างอำเภอดีกว่า
ขับรถเล่นชิวๆ เผลอแป๊บเดียวมาถึงหมี่โกหลำย่านตาขาวแล้ว ร้านบะหมี่ทำเองอีกตำนานหนึ่งของจังหวัดตรัง
เส้นบะหมี่เหลืองที่นี่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์
เป็นเส้นบะหมี่ไข่ทำเองที่เหนียวหนึบอร่อยลงตัวมาก
เพื่อนๆ คนไหนเคยมากินบะหมี่ร้านนี้คอมเมนต์มาด้วยนะครับ
เปิดขายตั้งแต่ 6 โมงเช้าไม่เกินบ่ายโมงก็หมดแล้วครับ
หมูแดงย่างแบบโบราณใช้ไม้ฟืน มีกลิ่นไม้ฟืนติด
ของดีอีกอย่างอยากให้ทุกคนมาลองคือตับย่างไม้ฟืนของเขาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก ไม่มีที่ไหน
เส้นบะหมี่เหลืองนี่ก็ทำสดกันวันต่อวันเลยครับ
ลวกเส้นบะหมี่เสร็จก็เอามาใส่ถ้วยแล้วก็ปรุงรสชาติตามสูตรของทางร้าน ลืมบอกไปนะครับว่าที่ร้านนี่มีแค่เส้นบะหมี่เหลืองอย่างเดียว เส้นอื่นไม่มีเลยครับ ธรรมดาก็ถ้วยละ 40 บาทครับ พิเศษนี่ 50 บาท อยากจะได้แบบบะหมี่ต้มยำหรือไม่ต้มยำก็สั่งทางร้านได้ บรรยากาศร้านก็แบบสไตล์จีนโบราณเลยครับ
และแล้วบะหมี่ถ้วยเด็ดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ส่วนตัวผมร้านปรุงมาให้พอดีเป๊ะแล้วครับ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม รสชาตินี่อยากให้ทุกคนมาลองเลยครับ
เส้นมันจะมีความรู้สึกว่าเหนียวหนึบ
รสชาติจะไม่เหมือนเส้นบะหมี่ที่ไหนเลยครับ ตัวหมูแดงก็จะมีกลิ่นไหม้เหมือนไม้ฟืนครับ ยังไงฝากกดติดตามกดใจกันด้วยนะครับ